สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จอยจะมาแนะนำผ้าม่านที่ควรจะเลือกใช้ในห้องนอน ว่าเป็นแบบไหนจะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้นะคะ อยากรู้เรื่องผ้าม่าน สอบถามราคาผ้าม่าน ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับผ้าม่าน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าต้องรู้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเราต้องการให้ห้องมืดๆเพื่อการหลับพักผ่อนที่สบาย หรือไม่ได้ซีเรียสมาก มีแสงแดดลอดเข้ามารำไร เราก็นอนหลับได้เหมือนกันนะคะ ถ้าซีเรียสเรื่องแสงแดดมากนะคะ ไม่ให้แยงตา ควรเลือกใช้ผ้าม่านกันแสง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะห้องมืดแล้วก็ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะคะ ไม่มีแสงแดดแยงตาค่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนหลับง่ายหลับสบาย จะเลือกใช้ผ้าม่าน ยู วี เพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ จะมีแสงแดดลอดเข้ามาได้บ้างค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านต้องการที่จะติดผ้าโปร่งในห้องนอน เพื่อให้มีความสวยหวานนะคะ จอยแจ้งก่อนว่าติดได้แต่อย่าลืมคำนึงถึงนะคะ เรื่องขารางสองชั้น หรือที่เรียกกันว่ารางคู่ เพราะเวลาติดผ้าโปร่งนะคะ เราจะเป็นขารางยาวค่ะ จะยื่นออกมาจากผนังค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนะคะจะมีแสงแดดลอดเข้ามาตรงช่วงระหว่างขารางสองชั้นนี่แหละค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ เป็นคนหลับยาก ไม่อยากให้มีแสงแดดลอดเข้ามาแยงตาเลยนะคะ ไม่ควรติดผ้าโปร่งนะคะ ติดแค่ผ้าทึบพอแล้ว เพราะว่าขารางมันจะชิดกับกำแพงมากกว่า จะได้หลับสบายนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับลูกค้าที่ติดวอลเปเปอร์ในห้องนะคะ ถ้าวอลเปเปอร์ของเรานะคะ เป็นแบบลายเยอะมากๆเลย ลายดอกไม้ ลายพร้อยๆนะคะ แนะนำให้เลือกผ้าม่านสีพื้นนะคะ ห้องนอนเราจะได้ดูแล้วสบายตาค่ะ ไม่เยอะนะคะ ไม่ใช่วอลก็เยอะ ผ้าม่านก็ลายเยอะ พร้อยไปหมดเลยจะดูแล้วละลานตามากค่ะ แต่ถ้าวอลเปเปอร์เราลายน้อยๆค่ะ หรือแทบจะไม่มีลายเลยนะคะ อันนี้แหละค่ะที่สามารถใช้ผ้าม่านลายพร้อยๆได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่ห้องนอนไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นห้องนอนเล็กๆกระทัดรัด แนะนำให้ใช้ผ้าม่านสีอ่อนนะคะ จะช่วยทำให้ห้องดูโปร่งดูกว้างไม่อึดอัดค่ะ จะดูสบายตาแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเรายิ่งเลือกผ้าม่านสีเข้มห้องเราจะยิ่งดูเล็กดูอึดอัดกันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาถามจอยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ ห้า ค่ะ จอยหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์นะคะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ต้องการตกแต่งห้องนอนนะคะ จะได้ออกมาตามความพึงพอใจที่เราต้องการเลยค่ะ ถ้าอยากจะมาดูลายผ้านะคะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ มาที่ร้านได้เลยตั้งอยู่ที่ห้างซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ ชั้นสองนะคะ โซนซีซั่น หลังห้างทองฮั่วเซ่งเฮงค่ะ เปิดบริการ สิบเอ็ดโมงถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง หยุดทุกวันอังคารนะคะ ถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยกันด้วยค่ะ แล้วกด Subscribe ติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าจอยมีเคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ และก็ผ้าม่านสวยๆ จะได้รู้ก่อนใครๆได้เลยนะคะ ด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ ยังไงวันนี้จอยลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมกันมาโดยตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ